สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ พามาชมเจ้าปีศาจไขลาน กับเจ้าชมเชง ขับโดยหัวหน้าจร๊ยจอมโหด กับเจ้าไก่อบฟางเพื่อชีวิต โอ้โห ดูดิครับ ดินเมื่อวานนี่ อุตส่าห์ว่าจะตักมาตากแดดหน่อย ฝนตก ตกหนักด้วย ตกนานด้วยฮะ ดูดิ ถนนเละไปหมด โอ้วันนี้ โอ้ เหนื่อยแทนเลยครับ บุญรอดนี่ก็ย้ายเจ้าก้านยาวเข้าบ้านไปแล้วนะ ย้ายไปเมื่อเช้านี่เอง มาทำงาน บ่อ2 ไร่ได้วันเดียว ฝนก็ตก ได้ย้ายเข้าบ้านไปแล้ว ไม่ไหวครับ ทางเละยิ่งกว่านี้อีก ย้ายเสร็จก็ <sighs> ไม่มีอะไรก็เลยว่างก็เลยมาหาหัวหน้าจร๊ยครับ มาถ่ายคลิปให้ดู ดินเมื่อวานว่าตากๆไว้ดีๆ เจอฝนเข้าไปเละเข้าไปใหญ่อีก แอร์ยังไม่ทำนะ ยังคงเปิดประตูขับเหมือนเดิม ทนร้อนก่อน เดี๋ยวขอสู้งานนี้ให้เสร็จก่อนครับ เดี๋ยวค่อยทำว่างั้น โอ้ ดินตรงนี้ทำไมมันสีดำล้วนแท้ น่าจะไปปลูกของดีนะ ตรงนี้เมื่อก่อนมันมีต้นไม้เยอะไง วันนี้คงจะเวียงผมไม่ถึงหรอกครับ เพราะว่าอยู่ไกลหน่อย อ่ะ ทางด้านนี้ก็ตักขี้โคลนเหมือนเดิมครับ เอามาไว้ฝั่งด้านซ้าย แล้วก็จะเอาดินแห้งลงมาครับ มาแทนที่ ได้ข่าวว่าวันนี้จะมาอีกนะ ฝนหนักกว่าเมื่อวานครับ ผมดูข่าวแล้วก็มันมีอยู่เว็บหนึ่งที่ว่ารายงานฝนฟ้าอากาศ เขาก็บอกอยู่ว่าเตือนเลย จะมาช่วงบ่ายๆกับเย็นๆนี่แหละฮะ มาหนักกว่าเมื่อวาน อ่ะ หัวหน้าเอ้ย งานเราจะเสร็จง่ายปะเนี่ย ดูครับ ไปดูฝั่งนู้น เอาขึ้นมาปุ๊บเจอ ฝนเข้าไป ดูดิเละเลย นี่ เจ้าไก่อบฟางกำลังเกลี่ยฮะ เละเลยเมื่อวานนี้ผมอุตส่าห์บอกว่าตากแดดไว้ ถ้าล้มขมำนี่หัวเข่าแตกแน่แข็งโป๊ก พอมาวันนี้อ่อนยวบยาบเลย โดนฝนแค่วันเดียวอ่อนเปียกเลยจากแข็งแข็ง อ่ะปล่อยน้ำแล้วครับปล่อยน้ำแล้ว เอาทำอะไรลูกพี่ทำอะไร ผมเดินมาทางนี้ งานนี้กับดักเยอะนะ ไม่รู้ว่า หัวหน้าจะจำได้หรือเปล่า ว่าตรงไหนมีหลุมไม่มีหลุม โอ้ เอาเข้าไป โอ้ยหนอ กะว่าจะเอาถึงให้ได้ฮะ กะจะเวียงขี้โคลนให้โดนผมให้ได้ เดี๋ยวเจอผมเวียงมั่งนะ เวียงใส่กระจกหน้าเลยให้เปื้อน แต่อย่าไปเอาก้อนหินไม่ได้นะกระจกแตกมาซวยเลย เอาขี้โคลนนี่แหละ อ่ะปล่อยน้ำนะครับ กับดักเยอะซะเหลือเกินนะบ่อเนี้ย นี่ตรงนั้นก็เป็นหลุมแล้วปล่อยน้ำลงมา แล้วจะเข้าไปได้ยังไงเนาะ อ่ะ ทางนี้ทำไมหยุดล่ะ หรือว่าพัก โอ้ดินตัวนี้สวยนะ ล้วนเลย ถ้าเอาไปตักขายนี่คงจะมีคนชอบหน้าดูเลยดินแบบนี้ ดินอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันล้วนๆน่ะเขาก็ชอบนะชาวบ้านผม แต่ถ้าเป็นก้อนๆนี่ หมดสิทธิ์นอกจาก เปิดวอ อย่าพวกก็มาหรอก ไปเปิดวออย่างงี้อย่าพวกเขาก็อย่าพวกก็มาหรอกเดี๋ยวก็ถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีก อ่ะบีบเข้าไป มีปัญญาบีบเข้าไป ใช้วิธีเดิมนะทอยดินมาครับทอยดินทางด้านนู้นมา อ่ะเหลือไม่กี่เมตรครับ ก็น่าประมาณอีก20 เมตรนะ จากที่ผมยืนไปจนถึง ฝั่งกุฏิหลวงพ่อนี่ก็อยู่ประมาณ20 เมตร ก็จะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ยังหรอก กว่าจะแต่งกว่าจะอะไรอีก เป็นอาทิตย์แหละ แต่พูดให้ฟังว่าเหลือ20 เมตรถึงเส้นชัยทางนู้นที่จะล้วงดิน เอามาปั้นคูฮะ อ่ะ ลูกพี่หยุดตามลูกน้องขยับ <laughs> พอลูกพี่ทำงาน
อยู่กับบุญรอด ดั้มTeam เช่นเคยนะครับ
ใช่ครับอยู่กับบุญรอด
3 วันเต็มๆครับ ที่ไม่ได้มาหาหัวหน้าไม่ได้มาพามาดูเจ้าปีศาจ
<laughs> ถ้ามาล้อเลียนผมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> แกก็แอบดูคลิปผมเรื่อยๆนะหัวหน้า คอยดูอยู่คอย ดู FC ครับ มีการตอบอะไรบ้างอะไรบ้างแกก็คอยดูคลิปผมอยู่เรื่อยๆฮะหัวหน้าโจ้ย มีหลายคนครับ ชอบแซวผมนี่แหละเวลาไปไหนก็แซวผม ธรรมดาครับอันมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองไม่ได้ซีเรียสครับของพวกนี้ ต้องมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองครับ จะทำให้คนอื่นเขาสนใจ เนี่ยเกียร์นี่สงสัยต้องเดินมาหาผมอีกแน่นอนเนี่ยผมว่า ไอ้เกียร์เงี้ย จะมีอะไรมาคุยให้ฟังอีกล่ะ หรือไม่ก็ต้องมาเดินมาโยนขี้โคลนใส่แน่คอยดูนะเห็นไหมเห็นไหม ซื้อแต่หวยไม่ถูกผมเนี่ย นี่เอาแล้วถ้าเห็นผมมาเนี่ยเดินมาแล้ว จะลงมาคุยหรือจะเอาขี้โคลนมาให้ผมยังไม่รู้นะ โอ้ทำไมโซ่ข้างซ้ายมันเอียงงั้นโอ้มันค้ำดินค้ำดิน เหมือนจะหลุดนะแต่ไม่หลุดนะครับ แท็กทางด้านซ้ายมือนะเห็นไหม เหมือนจะเอียงเอียงไม่ตั้งตรงเหมือนด้านขวา ครับยัดดินมานะครับ ตรงนี้ เจ้าส้มเช้งก็เอาออกแล้วนะพวกขี้โคลน สามารถเอาดินยัดมาได้ครับดินแห้ง เคาะมุงกี แล้วไม่มีไม้เลยเอาไปแคะมุงกีเนี่ยไม่ได้พกไปด้วยไง เดินมาแล้วเดินมาแล้ว โอ้โห ผมยอมเลยนะยอมตัวเดินเจ้าปีศาจจริงๆ ลุยโคลนมาก็ตะนักตะนักเลยนะ กำดังนี่เหลือกินเลย อ่ะเข้ามาใกล้ผมแล้วจะรออะไรล่ะกระเจียบหนีดิ อย่ากระโดน อย่ากระโดดขี้โคลน ถ้าใครได้สัมผัส หัวหน้าจร๊ย สนิทสนิทแบบผมนี่แกคนตลกเหมือนกันนะ เฮฮา ต่อหน้าผมนะ ต่อรับหลังผมไม่รู้นะต่อหน้าผมนี่คอยจะยิงมุกใส่ผมตลอด คุยกันแย่กัน ใส่มุกกันตลอดฮะ เห็นไหมฮะ แท็กทางด้านซ้าย มันจะเอียงเอียงนะ ดูเหมือนจะหลุดแต่ไม่หลุด ทอยดินครับทอยดินขึ้นมาใส่ก่อน เดี๋ยวมันจะเป็นกับดักขวางตัวเองไม่มีทางออก เอามาใส่ก่อนฮะ ดูดินนี่ครับเมื่อวาน หกล้มไปหัวแตกแน่แต่วันนี้หกล้มไปนี่เปื้อนเต็มๆแน่ฮะ เฮ้ยโอ้ยใจหัวใจจะวาย สวิงมานี่ผมนึกจะเวียงมาหาผมไง ไอเราก็จะส่องกล้องไปทางนี้ นี่ เมื่อวานนี่หกล้มนี่หัวเข่าแตกนะ แต่วันนี้ถ้าหกล้มมานี่ เปื้อนเต็มๆฮะ เหนียวเลยโดนฝน ถ้าล้วงไส้ออกหมดแล้วนี่ก็นับถอยหลังได้เลย ไม่กี่วันเสร็จแน่ เพราะว่างานปรับตกแต่งนี่เป็นอะไรที่ว่าไวฮะ จะมาช้าตอนที่การทอยดินนี่แหละ การล้วงดินขึ้นมาปั้นคูนี่จะช้าหน่อย แต่ถ้างานตกแต่งนะ งานปรับเนี่ย งานดึง slope เนี่ย จะไวฮะ ไม่ช้าฮะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ